เคล็ดของสมถะ ถ้าเราทำกรรมฐานชนิดไหนแล้ว จิตสงบ เมื่อเราต้องการความสงบ เราก็ทำกรรมฐานอันนั้น อย่างถ้าเราจะทำความสงบ ก็หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ ทำแบบนี้สบายสบาย ถ้าสบายสบาย ทำไปด้วยความรู้สึกผ่อนคลาย จิตก็สงบ แต่ถ้าทำหายใจเข้าพุทออกโธ แล้วก็หวังว่าจะสงบใจ เต็มไปด้วยความโลภ ไม่มีความสุข ใจจะไม่สงบ มันมีทริค มีหลักแทรกอยู่ มีกลอุบายแทรกอยู่ในการปฏิบัติ ถ้าเราฝึกชำนิชำนาญ เรานึกอยากทำสมถะเมื่อไหร่ เราก็ทำได้ แล้วไม่ใช่จะทำได้ด้วยการหายใจอย่างเดียว จะทำอะไรมันก็ดูเป็นสมถะไปได้หมดเลย อย่างเห็นคนเยอะๆ อย่างนี้ วางจิตนิดนึง วางจิตให้ถูก มันเห็นโลก ทั้งโลกกว้าง จิตเข้าไปสู่ สุญญตวิโมกข์ สุญญตสมาบัติ เห็นทุกอย่างว่าง อันนี้เป็นสมถะ เพราะฉะนั้นแรกๆก็รู้สึกทำไมสมถะทำยาก ทำวิปัสสนาก็ยาก ก็เลือกอารมณ์อันหนึ่งที่ถนัดก่อน พอเราทำสมถะอันหนึ่งได้แล้ว ต่อไป พอเราจับเคล็ดของสมถะได้ เราจะรู้เลยว่าที่เราจิตสงบ ไม่ใช่เพราะว่าหายใจอย่างนี้ บริกรรมอย่างนี้ จิตสงบได้ เพราะจิตมันไม่หิวอารมณ์ ไม่แส่สาย ตะครุบอารมณ์โน้น อารมณ์นี้ ถ้ามันอยู่ในอารมณ์เดียวที่มันพอใจ จิตมันก็สงบ พอเราจับหลักได้ว่ามันอยู่ในอารมณ์ที่มีความสุข จิตก็สงบ คราวนี้เราก็ต้องดูอารมณ์ที่ทำให้จิตใจเรามีความสุข มีเยอะแยะไปหมด ใครเคยมีบ้านอยู่ริมคลอง ตอนเย็นๆ ไปนั่งที่ริมคลอง แดดร่มลงไปไม่ร้อน ลมพัด เห็นน้ำ มันพลิ้วๆเป็นระลอกเล็กๆ มองดูที่ระลอกเล็กๆ ใจก็มีความสุข ในที่สุดก็เห็นมันเป็นแสงวับๆไป ก็ค่อยๆ จิตสงบลงไป เห็นแล้วเริ่มมาจากรู้ลมหายใจ แล้วมาดูน้ำ มันก็ใช้ได้เหมือนกัน มาดูไฟ จุดเทียน แล้วลองดูซิ ดูไป แต่จับหลักถูก ไม่บังคับให้จิตสงบ ดูไปอย่างมีความสุข รู้เนื้อ รู้ตัว จิตสงบก็รู้ จิตฟุ้งซ่านก็รู้ ไม่ได้ทำเพื่อความสงบ นึกถึงไฟ ทีแรกก็ต้องลืมตาดู ในที่สุด จิตมันจำภาพไฟได้ ก็ไม่ต้องลืมตาดู หลับตา มันก็เหมือนลืมตา แล้วต่อไป แสงไฟที่พลิ้วไปพลิ้วมา ก็หายไป กลายเป็นแสงสว่างขึ้นมา ใจเราก็มีปิติ มีความสุข มีความเป็นหนึ่ง มีสมาธิขึ้นมา เห็นไหม การทำสมถะมีวิธี มีอุบาย หลายวิธีนับไม่ถ้วน ในตำราพูดถึงกรรมฐาน 40 อย่าง อันนั้นพูดไว้เป็นตัวอย่าง ในทางปฏิบัติจริง มีนับไม่ถ้วน อารมณ์อะไรก็ได้ เป็นอารมณ์บัญญัติ คือเรื่องราวที่คิดก็ได้ เป็นอารมณ์รูปธรรมก็ได้ นามธรรมก็ได้ แล้วถ้าเป็นพระอริยบุคคล ก็ใช้นิพพานเป็นอารมณ์ของการทำสมถะก็ได้ ไม่เหมือนวิปัสสนา ต้องใช้อารมณ์ รูปธรรม นามธรรม จะไปใช้อารมณ์บัญญัติ จะไปใช้อารมณ์นิพพาน ทำวิปัสสนาไม่ได้ ไม่ใช่หน้าที่ที่ควรทำได้ ถ้าเรารู้หลัก ถ้าเราต้องการให้จิตสงบ น้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์อันเดียวที่มีความสุขอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่ไปแกล้งทำจิตให้มีความสุข ไม่ใช่ไปบังคับให้จิตสงบ อันนั้นจิตจะไม่สงบหรอก ฉะนั้นเราไปสังเกตตัวเอง เราอยู่กับกรรมฐานอย่างไร แล้วจิตเรามีความสุข ไม่วอกแวกไปที่อื่น อย่างบางคนชอบจัดดอกไม้ เป็นคนชอบดอกไม้มากเลย แทนที่จะดูดอกไม้ แล้วก็เพลินๆไป คิดโน่น คิดนี่ ตรงนี้ต้องเติมอีกดอกหนึ่ง ตรงนี้ต้องเอาใบไม้มาแซม อย่างนี้ฟุ้งซ่าน ถ้าเราจัดแจกันดอกไม้ไว้สวยดีแล้ว พึงพอใจ เอามาไหว้พระ แล้วเราก็นั่งดู มีความสุขที่เห็นดอกไม้สวยงาม ใจก็ค่อยๆสังเกต เวลามันวอกแวก ลืมดอกไม้ไป หลงไปแล้ว มาดูดอกไม้ต่อ ใจก็สงบ ก็ทำสมถะได้เหมือนกัน ไม่ใช่ไม่ได้ เคยเล่าเรื่องพระองค์หนึ่ง ดูดอกบัวแดง ดูดอกบัวสวย ใจท่านชอบ ท่านก็ดูด้วยความอิ่มอกอิ่มใจ ดูไป ดูไป ดูดูไป จิตก็รวมได้สมถะ ได้สมถะแล้ว ต่อมาเห็นดอกบัวนี้เหี่ยวแห้งลงไป จิตท่านก็ขึ้นวิปัสสนาเลย รูปที่สวยงามนี้ไม่เที่ยง เกิดแล้วดับ ขึ้นวิปัสสนา ลองไปดูตัวเอง ดูตัวเอง อยู่กับอารมณ์อะไร แล้วมีความสุข เราก็สุขอยู่กับอารมณ์นั้น แต่อารมณ์นั้นต้องไม่กระตุ้นให้เกิดกิเลสรุนแรง อย่างดูโซเชียลทั้งวันเลย แล้วบอกมีความสุข ใช้ไม่ได้ ใจมันกระเพื่อม แกว่งไปแกว่งมา เมื่อเห็นคนเขาแชร์เรื่องโน้น โพสต์เรื่องนี้ ใจมันคัน เดี๋ยวก็ไปแชร์บ้าง ไปเอาข้อมูล เข้าไปในอินเทอร์เน็ต อยากไปซื้อกำไลแสนกว่าบาท ก็ไปอวด นั่นเพราะไร้เดียงสามากเลย หรือเดินธุดงค์ เดี๋ยวนี้พระเดินธุดงค์เดินไปเรื่อยๆ ตามถนนหนทาง ตามท้องไร่ท้องนา เดินไปไลฟ์สดไป ไม่มีทางเจริญเลย เพราะถ้าทำแบบนี้ ใจมันจะฟุ้ง ฟุ้งไปเรื่อยๆ จนจับจุดไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะทำให้ใจสงบ ใจนิ่ง ควรจะลดการเสพโซเชียลลงบ้าง แล้วหันมาทำสมถะให้ใจของเราสงบสุขอย่างถาวร